โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมด้วยกันนะครับวันนี้อยู่ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมจอมยุทธ์ถังซานเช่นเคยเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับบอสตัวต่อไปต่อจากพญาครุฑแล้วกันนะครับเพราะว่ามีหลายๆคนถามเข้ามานะครับว่ากิจกรรมพญาครุฑเนี่ยนะครับไอ้บอสตัวเนี้ยมันจะแจกรางวัลตอนไหนแล้วก็กิจกรรมหมดตอนไหนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะมาบอกเนี่ยแหละว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะหมดตอนไหนแล้วก็บอสตัวต่อไปของมันเนี่ยคือตัวอะไรบ้างนะครับนะแต่ก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำนะบริษัท PowerPay นะครับเป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน 100% เพราะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการบริการทั้งหมด 6 ปีนะครับแล้วก็บริษัทของเขาเนี่ยรับเติมแพ็กเกจทุกแพ็กเกจในเกมถังซานเลยนะครับสามารถเข้าไปดูที่เพจได้เลยนะแล้วก็บริษัทของเขาเนี่ยเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้ายันถึงตี 2:30เลยแล้วกันนะครับนะสามารถเข้าไปดูที่เพจได้เลยนะครับ โอเคครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับนะมีคนถามมาว่ากิจกรรมพญาครุฑเนี่ยมัน หมดเวลาเท่าไหร่นะครับตอนนี้ระยะเวลาของบอสพญาครุฑนะครับเหลือระยะเวลาอยู่ที่5วันกับ4ชั่วโมงนะครับตอนนี้นะครับ5วันกับอีก4ชั่วโมงเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบว่า ยังตีบอสไม่ถึงเลเวล40เนี่ยผมก็แนะนำให้ตีนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบอสตัวต่อไปเนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับ บอสตัวต่อไปต่อจากพญาครุฑเนี่ยมันจะเป็นบอส ตัวนี้ครับบอสต้นไม้แล้วกันนะบอสต้นไม้ไฟเนี่ย skill ของเขาคือหากโจมตีนะครับด้วยเอฟเฟกต์พิษเลือดไหลไฟไหม้เนี่ยครับจะเพิ่มพลังโจมตีให้ตนเองเป็นระยะเวลา5วิคือบอสตัวนี้มันอาจจะไม่ได้ดีมากครับอันนี้พูดจริงๆนะมันอาจจะไม่ได้ดีมากเลยถ้าปักเป้ามันไม่เก่ง ปัญหาคือ meta ตอนนี้นะครับตอนนี้ของเซิร์ฟไทยแล้วในอนาคตของเซิร์ฟจีนอ่ะคือแบบไปดูในเซิร์ฟจีนเลยครับปัจจุบันปักเป้าก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมนะครับเพราะอะไรเพราะหอกสมุทรไม่มีร่างเทพ2ครับแล้วปักเป้าเป็นตัวเดียวที่เป็นตัว damage ที่ OP ที่สุดในเกมแล้วอ่ะคือมัน OP มากขนาดการอัพร่างเทพของมันเนี่ยนะครับ skill ร่างเทพของเขาเนี่ยจะบวก damage 120% นะครับ3วิทำใส่ศัตรูสรุปก็คือ damage จะโดนอยู่ที่ประมาณ 360% ใช่ไหม แล้วคราวนี้ถ้าเราอัพไปถึงดาวเทพนะครับดาวเทพ1ดาวก็คือดาวสีฟ้า1ดาวเนี่ยจาก skill damage ของเขาเนี่ยทำ damage 120% นะครับพออัพดาวเทพ1ดาวปุ๊บ มันจะบวก damage เป็น 130% แสดงว่าการอัพดาวเทพทุกๆ1ดาวเนี่ยมันจะบวก damage ให้ skill ร่างเทพของเขาเนี่ย 10% นะครับแล้วปัญหาคือ มันมีอัพร่างเทพเนี่ยได้สูงสุดนะครับอัพดาวเทพเนี่ยสูงสุดได้อยู่ที่ประมาณ6ดาวทองใช่ไหม6ดาวเพชรสีทองนะครับ แต่ละขั้นเนี่ยก็จะมี6ใช่ไหมนะครับมันจะมีสีฟ้าสีน้ำเงินสีแดงสีทองนะครับ6 1 6 6 2 2 6 3 4 6 4 24 24 ดาวก็เท่ากับว่า 240 damage นะครับ240 damage บวกกับอันเก่าอยู่ที่120 damage เนี่ยปักเป้าเนี่ยจะทำ damage อยู่ที่ 360% นะครับต่อวิหนึ่งแล้วทำ damage 3วิติด cooldown 10วิเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่แม่งคือตัวที่โกงที่สุดในเกมครับอันนี้คือบอกเลยว่าตัวที่โกงที่สุดในเกมเลยนะตอนแรกผมนึกว่าตุ๊กกุปอเนี่ยจะเอามาชนะปักเป้าได้แต่ไม่ใช่ครับปักเป้าเนี่ยยังเป็นตัว damage ที่ดีที่สุดอยู่ดีแต่ตุ๊กกุปอเนี่ยจะกลายเป็นตัวที่มีแบบ เป็นตัวทำ CC ที่แบบดีที่สุดในเกมแค่นั้นเองนะครับ ตุ๊กกุปอร่าง2คือเขาเอาเป็นตัว CC อ่ะนะครับก็คือใช้ skill ulti เนี่ยจะแบบว่าติด stun 2วินาทีนะถ้าโจมตีโดนแล้วก็ฟื้นฟูกายแท้วิญญาณยุทธตัวเองเนี่ย10แต้มนะครับแค่นั้นเองกลายเป็นว่าโอ้โหผมหวังไว้สูงเลยผมนึกว่าจะเป็น damage แทนปักเป้าอันที่จริงไม่ใช่นะครับก็คือกลายเป็นตัว CC เลยนะครับปักเป้าเนี่ยก็กลายเป็นตัว damage แบบ damage ที่ขี้โกงนี่แหละครับคือเหตุผลที่ วงแหวนตัวเนี้ยมันดีเพราะอะไรเพราะตัวที่เก่งที่สุดของมันไงปักเป้าถ้าปักเป้าโดน nerf เนี่ยไอเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับถ้าสมมุติหอกสมุนมีร่างเทพเนี่ยวงแหวนที่แบบดีมากๆเลยมันจะมีลิงนะครับลิงแล้วก็วานปัจจุบันเนี่ยจะเป็นวานแล้วก็ไอตัวเนี้ยที่เป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วในอนาคตตัวที่8ที่มันเป็นเหมือนตัวอะไรอ่ะเหมือนตัวแมมมอสหรือตัวอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะที่มันเป็นสีทองครับตัวนั้นก็จะเป็นตัววงแหวนตีบอสที่ดีเหมือนกันแต่ว่าไว้อนาคตแล้วกันนะครับแต่ว่าบอสตัวที่กำลังจะใกล้ถึงเนี่ยอีก6วันนะครับคือตัวนี้นะ ที่มันดีเลยนะครับก็คือปักเป้ามันเก่งที่สุดนะมันเป็นตัวสำหรับทีมพิษนะครับทีมไฟไผ่ไฟไหม้แล้วก็เลือดไหลแล้วปัจจุบันเนี่ยมันก็มีแต่แบบตัวเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพิษก็คือปักเป้าตุกุปอปิปิตงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ไฟไหม้เนี่ยก็เป็นหมาหงจิ้นซึ่งเป็นตัว meta ในการ PVP 10-10 ของทีมรองอยู่แล้วนะครับเลือดไหลเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีนะครับเลือดไหลตอนนี้ยังไม่มีตัวที่เก่งแต่ในอนาคตจะมีก็คือเฉินถังเฉินร่างเทพ2หมาลมนะครับหมาลมนี่คือแบบแทบจะแทนถังเฉินได้เลยคือตัวตีหมู่โคตรเก่งนะครับหมาลมเนี่ยก็เป็นตัวสายโจมตีหมู่เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมรู้สึกว่าตัวที่เป็นสถานะพิษเลือดไหลไฟไหม้เนี่ยค่อนข้างเก่งแล้วก็ตัวที่เป็นโจมตีหมู่เนี่ยเก่งเหลือเกินนะ มันไม่ทำร่างเทพ2หอกสักทีไง ตัวแบบสายตีกายภาพมันเลยไม่ได้เฉิดฉายนะครับปัจจุบันเนี่ยตัวเนี้ย มาปุ๊บต้องเปิดนะครับเพราะอะไรเพราะว่าปักเป้าเก่งครับนะแล้วในอนาคตเนี่ยในอนาคตปักเป้าก็ยังเก่งต่อไปครับเก่งต่อไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดอะไรมากตราบใดที่ดาวเทพยังมีนะครับทำดาวเทพไปเรื่อยๆตราบใดที่หอกสมุนยังไม่มีร่างเทพ2อ่ะปักเป้าก็ยังเก่งไปเรื่อยๆเป็นตัวที่เก่งที่สุดในเกมปัจจุบันตอนนี้เซิร์ฟจีนก็ยังเป็นตัวที่เก่งที่สุดในเกมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะมีคนถามว่าบอสตัวนี้ควรเปิดไหมครับผมบอกเลย 100% ต้องเปิดครับเพราะว่าปักเป้าเก่งแค่นั้นเองนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะก็สำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ